สวัสดีค่ะ เอฟ ซี ทุกท่าน คลิปนี้ชื่อคลิปว่าผมไม่ไหวแล้วครับ
ผมไม่ไหวแล้ว
ผมไม่ไหวแล้วครับเดี๋ยวก่อนหาแสงก่อนที่มาเห็น acting หน้าชัดๆ ผมไม่ไหวแล้วครับนะคะ ก็อ่ะคลิปนี้จะให้อ้อแอเป็นคนเล่ากันละกัน ถ้าเจเล่ามันจะไม่ได้ไม่ค่อยได้อรรถรสเพราะเจเป็นคนลากอ่ะเล่าคนโลกเล่า
เมื่อคืนนี้ผู้ชายถูกเทสมาก นั่งหน้าข้างหาดค่ะมีผู้ชายถูกเทสมากเลยนะถูกเทสมากแล้วนี้ก็ด้วยความที่เขาแอบหัวโปกไงแล้วกลัวจิกผู้ชายแล้วไม่ไม่ได้กลัวพลาดกลัวอะไรอย่างเงี้ยเออได้เขาเจ้าก็สวยของคุณแม่เนาะ
ความสวยของเอใสไปจิกผู้ชายเดี๋ยวแป๊บหนึ่งคุณลูกแม่ขอเวลาห้านาทีเดี๋ยวแม่ไปจิกให้
คุณแม่ไปจิกให้ผู้ชายให้หนูหน่อยวันนี้เลิศผมคุณนางก็ไม่กล้าไปอุ๊ยจะดีเหรอจะหรือเล่นตัวให้กินกันแก่ แป๊บหนึ่งนางก็ไปจิกผู้ชายมาได้จริงๆค่ะหน้าตาดีมาก
ผู้ชายหล่อด้วย
หล่อล่ำกล้ามปู่จริงๆแล้วขอ confirm
ผิวขาวผิวแย่ว่าขาวขาวกว่าแอ้หน้าใสกิ๊บโอ้โห
ถูกต้อง
นี่ผู้ชายสมัยนี้ทำไมเซ็ตผมบอกว่าผมเป็นทรงเป็นเศร้าเผ่าเลยเนาะ
แต่แต่แต่ให้ให้ตะล่อมก่อนว่าคุณแม่ เลงมาแล้วเกือบชั่วโมงละรอให้จังหวะให้ผู้ชายเมาไงแป๊บหนึ่งผู้ชายแม่เบ๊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 อ่ะคุณแม่ง่ายละง่ายละมันจะใช้ความสวยคุณแม่ไปลากให้นะคุณลูกหนังก็ไปลากมันจริงแต่แรกไม่ยอมไปนางไปลากมาผู้ชายก็
เจ๊ก็ไปลากมา
แล้วผู้ชายก็ตามมา
ผู้ชายเมาด้วยผู้ชายก็ตามมาอุ้ยกระเทยตกตะลึงทั้งเซต
ตามนางมา ใช่ถูกต้อง
เพราะว่าผู้ชายหล่อมาก
ตามมาเสร็จแล้ว มานั่งที่โต๊ะ
ตามมาเสร็จมานั่งที่โต๊ะ
กระเทยก็ตะมอยหอยก็กินเหล้าสิกินเหล้าเทเหล้าเพียวผู้ชาย
เทเหล้าให้ผู้ชายมอมเหล้าผู้ชาย
สนุกสนานเออจับคงจับควยเช็คมงเช็คไม้ผู้ชายเบาๆเอ๊ะเอ๊ะ
จับควยบนโต๊ะเลยนะผู้ชายก็ไม่อายจับคงจับควย
เริ่ม ถูกต้อง
กอดหอมกันเนาะนัวเนาะ
และไอ้สิ่งเหี้ยมากก็คือเอามือล้วงเข้าไปในควยผู้ชายอ่ะ คุณลูกเช็คเช็คเมลเช็คเมล
เช็คเมล
เช็คเมลก่อนเอามือล้วงเข้าไปในควยผู้ชายแล้วมาแล้วยังไม่ดมเองแล้วให้เราดมอ่ะ
อีจะ sample นะพอพี่กับมือโจกล้วงควยผู้ชายคลวงคลึงคลึงตรงหัวควยเนาะแล้วว่าคุณลูก
อ๋อคุณลูกเช็คเช็คเมล
ปรากฏว่า เหม็นก็
มาเมนคุณแม่ประมาณปัจจอมมา
แล้วนี่แล้วแถมหมอยติดหน้านางอีกนะเมื่อคืน
แล้วแป๊บหนึ่งผู้ชายว่า ก็ตะล่องกันไปตะล่องกันมาเออผู้ชายก็เริ่มมีอารมณ์ไงเราก็นึกว่าผู้ชายมีอารมณ์ผู้ชายเริ่มมาซื่อ
อ่า
โอ้ยแต่ก็ล้วงกันตำ
เดี๋ยวที่ผู้ชายเผ็ดผู้ชายเผ็ดส้มตำเปล่าวะเราก็
ไม่เผ็ดส้มตำหรอกผู้ชายคุณแม่ล้วงควยเขาเกินเขาก็ต้องซีดเอาควยเขาแข็งแล้วนะ ไปไปพี่ครับพี่ครับพี่ครับผมไม่ไหวแล้วครับผมไม่ไหวแล้วครับผมไม่ไหวแล้วครับ พี่ก็แป๊บนึงค่ะแป๊บนึงนี่ก็หนูแป๊บนึงค่ะแป๊บนึงค่ะ
แป๊บนึงค่ะแป๊บนึงค่ะพี่ แป๊บนึงค่ะเดี๋ยวเดี๋ยวพี่ขอเช็คบิลแป๊บเดียวรอรอพี่แป๊บเดียวรอพี่แป๊บเดียว
สั่งเช็คบิลก่อน เช็คบิลก่อนเอาไปซื้อถุงยางก่อนสิไปซื้อถุงยางก่อนสิไปซื้อไม่ไหวแล้วครับผมไหวจริงๆครับ
กำลังจะไล่อีอีแอไปซื้อถุงยาง
แป๊บนึง เออ สองนาทีครับสองนาทีสองนาทีได้ไหมสองนาทีได้ไหมได้แป๊บเดียวเขาสั่งเช็คบิลอยู่ทำไมอ่ะผมไม่ไหวแล้วครับผมไม่ไหวแล้วครับนึกว่าผู้ชายอยากมีเซ็กกับกระเทยกระเทยก็มันหน้าไงโอ๊ยรอฉันก่อนแป๊บเดียวจะสั่งเช็คบิลอยู่แย่มึงไปเตรียมถุงยงถุงยาง
ก็ เออก็เรียกว่าผู้ชายเงียน เอออีแอไปไปไปเตรียมถุงยางเตรียมถุงยางเตรียมถุงยางไปซื้อถุงยาง
ที่หลับที่นอนให้คุณแม่เร็วๆ คุณแม่หนูหนูเคลียร์หมดแล้วผู้ชายก็ไม่ไหวแล้วครับไม่ไหวแล้วครับไม่ไหวแล้วครับนึกว่าผู้ชายอยากมีเซ็กเออ
เออเจ๊เจ๊ก็ล้วงล้วงล้วงใหญ่เลยนะ
เราก็คิดว่าผู้ชายเล่าร้อนนะเล่าร้อนว่าผู้อยากมีเซ็กกับกระเทย
เออ ปรากฏว่า
ไม่ไหวแล้วครับไม่ไหวแล้วครับไม่ไหวแล้วครับไม่เอาไม่ไหวไม่ไหวอะไรไม่ไหวแล้ว โอ้ผู้ชายอ้วกแตกใส่กระเทย
อ้วกพุ่ง กลางวงกระเทยวงแตกเชียว
พี่ นี่พี่ไม่พอจำหน้านางหนังได้ไหมนี่ พี่ครับไม่ไหวแล้วครับ ไม่ไหวแล้วครับ โอ๊ยเดี๋ยวกันไปอย่าอย่าหืนอย่าเอออย่าเพิ่งหืนหนูอย่าเพิ่งหืนแป๊บนึงพี่กำลังเช็คบิลอยู่ค่ะ
เดี๋ยวเดี๋ยวก่อนเดี๋ยวก่อนแป๊บหนึ่งแป๊บหนึ่ง แป๊บหนึ่งแป๊บหนึ่งเจ๊ก็ล้วงล้วงล้วงใหญ่เลยนะ
สองนาทีสองนาทีไม่ไหวแล้วครับไม่ไหวแล้วหันหน้าไปไม่ไหวแล้ว
พวก ผู้ชายอ้วกพุ่งวงแตกอีนี่กลางวงเล่าเลยนะ
เต็มอกหนูนี่ กระเด็น นี่นางข้าจะไปกินอันต่ำมั่วมาก่อนเส้นอันหนมเส้นเต็มหน้าท้องหนูหมดเลยอ่ะ
นี่ เส้นส้นเต็มนี่
และกรณีคือพี่เอ๋นั่งข้างนางแล้วนี่นั่งตรงข้ามอ่ะเข้าใจปะ
เจรอดตัวไปนะ
ไม่ไหวแล้วครับไม่ไหวแล้วครับไม่ไหวเดี๋ยวสองนาทีค่ะแป๊บนึงกำลังเช็คบิลไม่ไหวไม่ไหวแล้วไม่ไหวแล้วไม่ไหวแล้ว แอนั่งตรงข้ามอ่ะปึ้ง
อีแอไอ้ยาอีแอคือหายตัวด่วนคือหายตัวไปไหนคะอาบน้ำใช่ไหมคะ
คุณแม่ ลากมาลงทะเลไปแจ้เกลือแถวนี้คุณลูกไหวแล้ว เกินเหตุขนมเส้นเต็มหน้าอกไปหมดเลยอ่ะขนมจีนอ่ะเต็มที่ไปหมดเลยอ่ะสวยแท้สวยบ้าอย่างอันน่ะ
ผู้ชายผมไม่ไหวแล้วครับอ้วกแตกกลางวงแล้วผมไม่ไหวแล้วพุ่งพุ่งคิดดูสภาพว่าสาดกระจายเลยนะอ้วกนางอะเนาะเหม็นหนึ่งจนเละ
นี่ อ้วกไม่พอตดด้วย ตอนแรกนึกว่าเขามาขาย ตีหนึ่งตีสองอีดอกใครมาขายปลาหมึกย่างอะไรอย่างเงี้ยเหม็นเนาะตอนแรกเราก็เออมันมีเออมันเหม็นปลาหมึกย่างเหม็นกับโมถ้าจริงผู้ชายแอบตดอีดอกแล้วก็ไม่รู้ไงความที่เราไม่อยากขายหน้าผู้ชาย
ไม่ ผู้ชายไม่ได้ตดว่าปลวดนะค่อยๆปล่อยปรี๊ดปรี๊ด ปรี๊ดนะ
แล้วอยู่ใต้ลมอ่ะ เออก็คิดว่าโอ๊ยพอคงขายอะไรย่างอะไรแถวนี้แหละแต่ตีสองก็ไม่ใช่สรุป
อ่ะ
ตดนำมาก่อนแล้วอ่ะเราก็นึกว่าเออมันเหมือนสึนามิเนาะน้ำลดไปก่อนอันนี้ตดนำมาก่อนแล้วก็ไม่แคร์เออเมาเหล้าไม่รู้เรื่องอะไรแบบหนึ่งไม่ไหวแล้วครับไม่ไหวแล้วครับ เราเป็นไม่ค่ะสวัสดี
ว่าอ้วกปุ้งพุ่งพวด อ่ะแล้วใครอยากรู้ว่าอะไรเกิดต่อหลังจากนั้นนะคะอ้อแอได้กินหรือเอใส่ได้กินโปรดกดไลค์คลิปนี้กดไลค์ให้พี่เยอะๆนะคลิปหน้าเจ๊จะมาบรรยายให้สุดฤทธิ์เดี๋ยวขอไปก่อนแต่ว่าคลิปนี้ที่แน่ๆอ้อแอลงทะเลไปล้างคราบอ้วก พอกลับห้องไม่ไหวเพราะว่ากลับห้องมันไกลมากเนาะห้องเราก็อยู่อีกฟากหนึ่งคือไกลมากคือต้องนั่งรถกลับอ่ะคือมันไกลจริงๆอ้อแอก็เลยจัดการอาบน้ำ
กาย
shower คราบอ้วกที่ทะเลแล้วคลิปต่อไปจะมาเล่าให้ฟังว่าพี่เอใส่หรืออ้อแอที่ได้กินผู้ชายกดไลค์ให้เจเยอะๆนะเจอกันคลิปหน้านะคะสวัสดีค่ะ
ใช่